เอ้ย แค้นจ้างขึ้นมาลำนี่เพิ่นแล่นน้ำกูซ้ำซะล่ะ
เออ
ฟัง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 
มึงเสียวขี้ไหนมึงคือบ่ตั้งก่อน
มันคือหลายแต่
มึงบ่เทียบเสียงขี้มาก่อนมันก็ไปทั่วตัว
เอาน้ำกดเลยฟังฟังฟัง
สุดพอแค้นผิดดวงอยู่บ่
มันมีหลายดวงบ่
ฟัง
ฟัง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 เด้อน้องอ้ายสิ
เฮ้ยเดี๋ยว จะว่า กูอยากมึงหักออกว่าสิบ่จบก่อนก่อน ตั้งขี้บอกเป่าแค้นก็จะเอาขี้ใดให้มันบุ
จบอยู่ดอก
ตาสวดดอกกูว่ามันแมวขี่ซื่อๆบาด
จบอยู่ดอกเอามาโลด
ฮะ
เอามาโลด
จบอยู่บ่
อุ้ยลำสูงกว่านี้ก็ลำมาแล้ว
เอาบ่จบกูหยันได้กูอ่ะ
ลำสูงลำเครื่องบินก็ลำมาแล้วเด่นไป
ฮะ
ลำหลายประเทศแล้ว
ลำลายประเทศแล้ว
เนี่ย
ฮะ
ฟังเด้อน้อง เออโอ้ยลืมก่อนลำฟังเด้อเจ้าอ้ายสิเล่าเป็นคำก่อน
โอ้เสียงดีอยู่เว้ย
อ้ายนี่เที่ยวมาวอน มักหลายพระอ้วนอ้าย
โอ้มาเขาหลายว่าเถอะ
แม่นอยู่บ่จ้า
ให้น้ำเขาได้เนี่ย
เป็นตาตายน้ำเจ้า
เออ
อ่อนซ่อนเด้ สู้ไปนัว
เอาสู้ไผกระซังเนาะ
ยังบ่ทันมีคู่มีแฟนเลย
เออเว้าได้ละ
โอ้ย เหตุจังใดน้อสิมีบุญวาสนาบ่ละอายสิมาไก่ห่วมพนาง
โอ้
จุดธูปจุดเทียนหาเอา
ยลำปานนี้ก็สิมีอยู่ตั่วพี่
เสียงดีบ่
ดีอยู่ละล้ำไป
เป็นตาเขามักบ่
เออ
ฟังเด้ออายสิเว้าให้เจ้าได้เล่าเป็นคำก่อน อายนี่เที่ยวมาวอนสิเก้าขอตัวเจ้า
เอามาสิขอไว้เถอะเขาว่าหันมักเจ้าของ
เอาอย่าไปวัดลำโดนแม่ เว้าเพื่อนเมียของอายมันตายไปโดนแล้วตัวอุ่น
แม่นอยู่บ่จ้า
โอ้เมียตายแล้ว
เมียตาย
เว้าอยู่เดี๋ยวนี้
โอ้ย
โสดบ่พี่
กูเหลือตนเด้เป็นพ่อใหม่ตัวนี้แม่
โอ้ยเจ้าผู้แก้มจุนพูนกันว่าจังใดน้องลาสิเอาอายได้บ่นา ง
คันอ้ายบ่ทันได้มีเมียก็คงสิคืออยู่ดอก
บ่ เดี๋ยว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 
อ่อนซ่อนเสียงกับของนี่
อยากถามสาเหตุว่าอันเมียเป็นอย่างจังตาย
ฮะ
เมียเป็นจังตายถาม
ผิดหมอกำ
พิษหมอกรรม โอ้เอาตายโดนแล้วไป
กินแรกๆตายบ้างที่หามือนี่แหละ
โอ้ยตายบางทีเมียเจ้าอายุจักปี
เมียบ่
เออ
ห่วยจากเด้อบ่นับจากเตรียมมาอยู่น้ำกัน
เอาไปหาได้ลูกน้ำกันจะคนบ่
ลูกกับบ่ท่านได้มีดอกว่าสิมาเอาน้ำผู้ไม่ละ
โอ้ยคำบอกแม่กูอยากยันแล้วเนี่ยพอนี่แม่ บ่เหลือตวนผู้เขาตายเนี่ยบ่
แต่ตนเอ๋จังไหนเราบ่ขึ้นได้
กะหังว่าดอกบ่แม่นเขาว่าอัน ให้อิหยังก็ ให้อันหลุมฝังศพเย็นซะก่อนยังเอาไม้เขาบ่นี้เขาบอกเด้อ จังเอาไม้ไหม
กะ ได้ยินอยู่
เนี่ยสิหามือมันสิเอาไว้แท้ซั่น
แม่น เอาพ่อนี่แล้ว
ฮะ
พ่อเขาแล้วนี่ล่ะ
จักแล้วเขาว่าไปเปิดพัดลมใส่หลุมฝังศพเอาอยากให้มันเย็นนะ
เอาน้ำไปหดเอา
น่าไปหดเอา สิปลูกผักกาดบ่ อาสาธุเออผู้มันตายมาเหยียบข้อมันได้กับใคร
หลานางเอ้ยเหมือนว่าจบไงได้ก่อนเกี่ยวไหม
เอายังบ่ทันจบอยู่ โอ้เอาซะเอา
แนวเดาเนาะ หลานางเอ้ย
จ้า
เจ้าผู้แก้มต้องลอง
โอ้ยเขาแก้มเต็มก็ดอก
บ่ต้องลองบ่
เออเขาแก้มสวดก็ยังเนี่ย
ก่อนมันเจ้าผู้แก้มต้องลอง มีใจสองบ่นออุ่น
โอ้ยมาสั่งเดาได้แท้กูเงิน เอาบัดเอา
บ่จ้า
เคยนี่แล้ว
มึงสิไปไหนบัดเนี่ยเอา
มีใจเดียวนี่ล่ะพี่
เอาลงอุ่นแล้ว
ใครแน่
บ่ลงอุ่นแล้วหัน
อุ่น
เออลงอุ่นแล้วมึงไปได้บัด
แล้วก็อุ่นโอ้ยเจ้าผู้แก้มไพฑูรย์สงสารอายแน่ล่ะนางน้อง อย่าอยู่โดน
เอาเขาแล้วโตนอยู่
มีโตนอยู่จ้า
ไปกับอายรถน้องมือนี้อายสิก้าวขอมือ
เออ
หือสิเอาเมียนำตินี่
ไปใส่นอกกูบาดนี้
สิเต้าขอเมียพะนะ
กลับขึ้นเมื่อไปบอกพ่อแม่เราทั้งบ้าน
เฮ้ย คันบ่ของบ่ของปานนี้เนี่ยมึงเมาเอาซะไป
วักวักเงินตี
จักแล้ว กูฟังอยู่นี่มันบ่ของเพราะโลดเลยเด้อ
เอาไม่ก็ได้ หลานนางเอ๋ย
เออเอา นางเอ้ยแล้ว
แก้มยังก็ว่าไง
เอาจักข้อมึงแล้ว
เจ้าผู้แก้มอ้วนรั่วเอาแก้มไม่ก็ได้
โอ้ยไปแต่กี่เดียดเบิด
มีแก้มใหม่พร้อม
แก้มอ้วนรั่ว
เจ้าผู้แก้มอ้วนรั่วอยากมีผัวบ่แล้วอุ่น
ถามหลายเทียแล้วคำนี้
ก็อยากมีอยู่ล่ะเนาะ
กูว่าแล้วว่ามันห้อมเก่าแล้ว
โอ้ยมันคือบักเฮงๆแท้แล้ว
เฮงๆใส่ปะ
จัก กูบอกไปซื่อๆนี่ละ
อยากมีบุญ คักอีหลีตัวน้องลา
ไป
สิพาเจ้านั้นมั่งมี
คั
ว้ายเดี๋ยว
นไปบ่ได้อีหลีก็เอี่ยม
บ่แม่นเป็นตาแลนนำแล้วบ่บัดนี้
เอ้
สิคืนมาอีหลีติอ้าย
สิพาขายหอดซุปบักมี่
โอ้ย
ซุปบักตูน
ฮะ
เอากันรถ
เศร้าไปเห็นกันทั้งพุ่นบานเนี่ย
เอาอยู่ทางไหนสัน
เศร้าเศร้าเศร้าบ่ถือทางตัวอ้าย
โอ้ย คอย คอยเสียใจแต่ว่าอัน
อ้ายให้ถามอีหลีก่อนสิเอากันอีหลีนั่นน่ะ
อืม
อ้ายมีสู่มีแฟนอีบ่ทันได้มีเมียตายแล้วอีหลีติพี่
ตายแล้วนังว่าเนาะ
ทรัพย์สมบัติหลายเงิน10 กว่าล้านอยู่น้ำเล่าอย่างหน่อย
ตายได้จักมื้อแล้วก็พี่
ก็ไปอาทิตย์ก่อนนี่ละ
อ๋อ
แม่นแท้บ่น้อ
กินดักแด้ตาย
กินดักแด้ตายตายแท้แล้ววะตี
แม่นบ่พี่จ้า
ตายแล้ว
โอ้บักตอบมึงว่ากูตายเท่ ปะโต
ห่วยห่วย
กูตายอยู่ใส่กูบ่ทันได้ตายเด้
อันฮะ
โอ้ยอย่าตีกันแห้งเลยค่ะ
อย่าได้มึงอย่าหยาดผัวกูเด้
เดี๋ยว
อ่านั่น
แสดง
แสดงดิ แสดงกูจะแสดงว่ากูตายยังกูไม่ได้ตาย
เออเออเออมึงตายบ่ เออ
เออ
ตายบ่บัด
ว่าตายอยู่ไสเด้อ
มันเกินบทแล้วเด้นี่มันเกินบทแล้วเด้
ว่าตายอยู่ไส
หืม
กูบ่ได้หูเนาะกู
เออ
ว่าเด้
เออได้โอกาสก็ตีหูคักรถ
เบิ่งเอากันเด้อบัดนี้เด้อ
เอาสู้คุยกันไปไปไปหลานเขามาพี่เขามาพี่
หัวหาแมงดิ
ไป
ไปตีกู
เขาก็ไป ยองกันเอา
มึงสิเมื่อมาบ้านน่ะ
หัวหา
หัวหานอหาเนี่ยบางนี้นี่ก็ได้ ไป นี่ทั้งสองเลยนะ ไปไหม
แล้วเราตี
แล้วก็แล้วกันนี้
โอ้ย
เอ้ย